อ่ะสวัสดี เอฟ ซี สู่คู่สู่คนคือเก่าพี่น้องเนี่ยวันนี้ก็สวัสดียามบ่ายเป็นคลิปแรกพี่น้องเว้ย เนี่ยหลังจากที่เมื่อเช้าก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะ เออหลายพี่น้องงานหลายช่วงนี้โอ้แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ เออช่วงนี้ก็ได้บ่ค่อยได้มีเวลาถ่าย เออพูดคุยให้พี่น้องได้ฟังได้ชมเนาะ เออก็ <coughs> คลิปนี้พี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงไอ้ ข่าวเอ่อข่าวอีกคือเก่ากำลังเอ่อกำลังดังเนาะเออกำลังดัง ช่วงนี้ก็ ไอ้กำลังเอ่อสื่อ หลายๆสื่อก็กำลัง ตีแผ่ประโคมข่าวพี่น้องเกี่ยวกับไวรัสอะไรนะพี่น้อง เออไวรัสอะไรนินิป้าอะไรเนี่ยนะเออที่เป็น ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่นั่นแหละพี่น้องเอออาการเดียวกันนะกับคล้ายๆกับโควิดเพิ่นว่าเออแต่ร้ายแรงกว่าโควิดเพิ่นว่า เออกะ คือข่าวเนาะเกี่ยวกับไอ้ <coughs> ไอ้เขาเรียกว่า ไอ้ในในแวดวงสื่อต่างๆนี่พี่น้องเกี่ยวกับข่าวข่าวไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสหรืออะไรก็แล้วแต่นะพี่น้อง เออคือ <coughs> ผมอยากสิทำความเข้าใจแบบนี้พี่น้อง เออคือ เราอย่าไปเราอย่าไปตื่นตระหนกตกใจพี่น้องเราอย่าไปตื่นตระหนกตกใจ เออคือบางคนนี่ พอเสพข่าวเสพสื่อแล้วนี่ ก็เป็นกระต่ายตื่นตูมพี่น้องเป็นกระต่ายตื่นตูม อืมกินบ่ได้นอนบ่หลับอืมร้อนรนกระวนกระวาย อืมย้านไปหมดกลัวไปหมดกังวลไปหมดนะพี่น้อง เออคือผมคิดว่า อันนี้นี่คืออันนี้นี่สำหรับไอ้ความคิดเห็นส่วนตัวนะพี่น้องเนาะเออความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ทัศนคติส่วนตัวของผม เออที่ผมสิพูดก็คือ คือผมผมมีความเชื่อแบบนี้นะพี่น้องนะเออผมมีความเชื่อแบบนี้ว่าคือ ทุกสิ่งทุกอย่างนะบนโลกนี้นะพี่น้องเออทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ มันคือธรรมชาติพี่น้องเออมันคือธรรมชาติเออเพราะนั้นน่ะ เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องต่างๆพี่น้องเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าธรรมชาติเออมันจะปรับสภาพของมันเองพี่น้อง เออคือถ้าเราดูสื่อ เออเสพสื่อแล้วไปวิตกกังวลวิตกจริตเออคิดตามเออมันสิกลายเป็นประสาทหลอนมันสิย้านเออเผลอๆมันจะตกเป็นเหยื่อถูกหลอกกันมาก็เยอะพี่น้องเหมือนกันน่ะกับไอ้ กับไอ้โควิดเนี่ยที่ผ่านมาเป็นไดพี่น้องเออโควิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เออสุดท้ายแล้วเนี่ย เออที่เขาบอกว่ามันร้ายแรงมันร้ายแรงเนี่ยโควิดเนี่ยเออสุดท้ายแล้วก็มันคือการ ผมคิดว่ามันคือการขายวัคซีนพี่น้อง เออ มันคือการขายวัคซีน เออ เพราะอิหยังผมจึงว่าแบบนี้ ก็เพราะว่าเด็กน้อยรุ่นหลังๆเนี่ยพี่น้อง เด็กน้อยรุ่นหลังๆอะพี่น้องเห็นไหม เขาได้ฉีดวัคซีนกันโควิดไหม เออ ก็ไม่ได้ฉีดพี่น้อง เออ เขาเป็นไข้หวัด มันก็ไม่เห็นเป็นไรล่ะ เออ แล้ว แล้วสมัยเราน่ะทำไมจำเป็นต้องไปฉีดโควิด เออ ก็เพราะว่านี่แหละ ทั้งสื่อทั้งอะไรต่างๆเนี่ย คือประโคมกันพี่น้อง เออ พอประโคมกันก็เกิดการเกิดเป็นกระแส เออ เกิดทำให้คนกลัว เกิดทำให้คนนี่ เขาเรียกว่าต้องคล้อยตาม เออ ต้องอยากฉีดโควิดป้องกัน เออ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย ใครที่ฉีดวัคซีน เออ เกินสองเข็มขึ้นไปนะ แถวบ้านผมนะเป็นออดๆแอดๆพี่น้อง เออ เป็นออดๆแอดๆ เออ ทั้งบ้านเนี่ย เออ ผมสิเว้าสู่ฟัง ทั้งบ้านเนี่ย เออ มีแม่ผมคนเดียวพี่น้อง แม่ผมเนี่ย เออ ไม่ได้ฉีด ไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิดแม้แต่เข็มเดียวพี่น้อง เออ แม่ผมเนี่ย ผม ผมอยากบอกว่าแม่ผมเนี่ยเป็นคนที่โชคดีที่สุดน่ะ เออ เพราะว่าหยังวะติ ก็คือแก แกดื้อพี่น้อง แกดื้อ แกรั้น เออ แกไม่ยอมฉีด เออ หมอ หมอจะมา ไอ้ หมอสิมากล่อมแนวใดแกก็ไม่ยอมฉีด แกบอกว่าตายก็ตายไป เออ แกบ่ยอมฉีด เออ คือแบบไม่ว่าลูกหลานจะพูดจะกล่อมยังไง แกก็ไม่ยอมฉีด แกว่าตายก็ตายไปเลย เออ แต่สุดท้ายเนี่ย แกแข็งแรงกว่าบ้าน แกแข็งแรงที่สุดในบ้านนะพี่น้อง เออ ผมฉีดสองเข็มเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่า หลังจากฉีดโควิดแล้วเนี่ย ร่างกายนี่บ่คือเก่าพี่น้อง มันมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยง่าย เออ มันหอบง่าย เออ มันเป็นไข้หวัดง่ายกว่าเดิมพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นน่ะผมถึงบอกว่า ไม่ว่าจะเชื้อโรคหรือว่าไวรัสอะไรต่างๆนะที่เกิดอยู่บนโลกเนี้ย เออ มัน มันไม่มีอะไรที่มันจะฝืนธรรมชาติไปได้หรอกพี่น้อง เออ มัน มันบ่มีหยังที่สิฝืนธรรมชาติไปได้ดอก เออ เพราะนั่นเนี่ย เฮาบ่ต้องไปวิตกกังวล เนี่ยเนี่ย เหมือนเด็กน้อยเนี่ย เออ เหมือนเด็กน้อยเนี่ย เห็นบ่รุ่นเนี่ย เขาบ่ได้ฉีดโควิดเนี่ย เออ เขาก็เป็นไข้ เขาก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เขาก็แข็งแรงปกติ เออ เห็นบ่ เหมือนแม่ผมอะ แม่ผมเนี่ยไม่ได้ฉีด ไม่ได้ฉีดวัคซีนกันโควิดเลย แกแข็งแรงนะ แกแข็งแรงมากนะ ไม่เป็นไข้ไม่อะไรเลย คือแกแข็งแรง เออ แต่ตรงกันข้ามอะ ที่ผม ผมกับเมียเนี่ย เออ ฉีดวัคซีนกันคนละสองเข็มน่ะ พี่น้องคิดเบิ่ง เออ คือรู้สึกว่ามัน มันร่างกายนี่มัน มันเหนื่อยง่าย เออ มันป่วยง่าย เออ มันเป็นหวัดง่าย เออ สมัยก่อนนี่ ตากแดด เออ ตากฝนอิหยังก็แล้วแต่ โอ้ย ปีหนึ่งน่ะผม ผมแทบจะไม่เป็นหวัดนะพี่น้อง เออ ปีหนึ่งน่ะ นับครั้งได้นะ ไอ้เรื่องการไอ้เป็น เป็นหวัด เป็นไข้ เป็นไอน่ะ เออ ผม สำหรับร่างกายผมเนี่ย ผมนับครั้งได้เลยนะ เออ แต่พอหลังจากที่ผมฉีดวัคซีนโควิดเข้าไปนี่พี่น้อง ปีหนึ่งเนี่ย เป็นแบบเป็นหวัดแบบ เดี๋ยวก็ปวดหัวเออเดี๋ยวก็ขี้มูก เออปีหนึ่งน่ะเป็นห้วยสามสี่ห้าครั้งน่ะในปีปีหนึ่งน่ะเอออากาศเปลี่ยนทีก็เป็นหวัดแล้ว เออแดดร้อนทีก็ปวดหัวแล้วเออมันมันไม่มันไม่คือเก่านะพี่น้อง เออมันบ่คือเก่าเออหลังจากที่ฉีดโควิดแล้วเนาะ เออเพราะฉะนั้นนะผมก็เลยว่าคือ คือไม่ว่าจะข่าวอะไรไม่ว่าจะไวรัสอะไรก็แล้วแต่นะผมว่าคือเราเราอย่าไป เราอย่าไป วิตกจริตเฮาอย่าไปอย่าไปย้านอย่าไปตื่นตระหนกอย่าไปกระต่ายตื่นตูมพี่น้องเออทำใจให้สบายสบายเออเน้นแบบไอ้ อยู่แบบ ธรรมชาติแบบนี้พี่น้องอยู่แบบสบายสบายแบบเนี้ยคือไม่ต้องไป ไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปไป อะไรตื่นตระหนกตกใจอะไรมากมายอิหยังขนาดนั้นพี่น้อง เออมันมันบนโลกนี้มันไม่มีอะไรไปฝืนธรรมชาติได้ดอกพี่น้องเออถ้าเราไปวิ่งตามกระแสเออกระแสมาเนี่ยเฮาก็เฮ็ดตามเฮาก็เดือดร้อนตามเนี่ย เออมันพอกระแสมันดรอปลงเป็นยังไงทีนี้เออก็เจ็บตัวกันพี่น้องเออทั้งเหมือนเหมือนเรื่องไอ้การปลูก เหมือนเรื่องการเฮ็ดเกษตรก็คือกัน เออแต่ละช่วงแต่ละเวลามันสิมีการปั่นกระแส เออปั่นขึ้นมาว่าเฮ้ยปลูกตัวนั้นนะดีนะเออปลูกตัวนี้นะดีนะมันสิรวยแนวนั้นรวยแนวนี้เออใครที่แบบไม่ไม่ได้คิดตามไม่ได้คิดไตร่ตรองไม่ได้วิเคราะห์แยกแยะอะไรก็สิสิเชื่อเขาอะตามเขาอันนี้ก็เหมือนกันพี่น้องอันนี้ก็เหมือนกันไอ้ไวรัสไอ้อันเนี้ยน่ะ เออถ้าเราไปตามกระแสมากๆแบบเชื่อจนแบบ แบบ จนไม่เป็นอันกินอันนอนน่ะกลัวรู้สึกกลัวไปแบบนั้นมันมัน มันก็อาจจะทำให้เรานี่ฟุ้งซ่านแล้วแล้วอาจจะทำให้เรานี่พี่น้อง ติดกระแสหลงกระแสตามเขาเอาไปเอามาแล้วเฮาเฮาเขาเรียกว่ามันสิเป็นประสาทพี่น้องเออมันย้านไปหมดเออคือจั่งโควิดน่ะเออเอาเอาประสบการณ์โควิดง่ายๆเลยเออเอามาพิจารณาพี่น้อง เออตอนนี้ก็โควิดไปไสแล้วพี่น้องเออโควิดมันมันกลายเป็นไข้หวัดธรรมดาไปแล้วพี่น้อง มันบ่ได้มีอิหยังเลยพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปไม่ต้องไปตื่นตระหนกตกใจอิหยังขนาดนั้นพี่น้องเอ้ย เออใครจะมาปั่นกระแสหรือว่ามันจะมีโรคมีอิหยังก็แล้วแต่ก็คือเราก็เน้นเน้นให้เน้นให้ใช้ชีวิตแบบให้มันถูกสุขลักษณะเออกินร้อนช้อนกลางล้างมือเออไม่กินอาหารสุกๆดิบๆเออเน้นแบบ ไอ้สมมุติว่า ไอ้สถานที่ที่มันไอ้ ไอ้ผู้คนพลุกพล่านแบบนี้เราก็อย่าไปไปพี่น้องเออแม่นบ่ล่ะเออเพราะนั้นเราก็หลีกเลี่ยง เออคือทำทำใช้ชีวิตดำเนินปกติแหละพี่น้องแต่เน้นให้มันแบบ คือเน้นแบบให้มันถูกสุขลักษณะอนามัยเอออย่าไป หวั่นวิตก เออ วิกลจริต คิดตาม เออ มันสิตกเป็นเหยื่อของเขาพี่น้อง เออ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย เออ คนที่ถูกหลอก เออ คนที่ตกเป็นเหยื่อ เออ คนที่เขาเรียกว่าเป็นโรคประสาท เป็นโรคซึมเศร้า เออ หรือว่าหมดเงินหมดทอง เออ ถูกหลอก เออ จากไอ้มิจฉาชีพในรูปแบบนั้นรูปแบบนี้ อิหยังก็แล้วแต่ คืออันหนึ่งก็เกิดมาจากความไอ้ไม่รอบคอบของเราเองพี่น้อง เออ ไม่รอบคอบของเราเอง เออ เราคล้อยตาม เราเชื่อตามเขาน่ะ เออ มัน มันก็เลยทำให้เฮานี่ตกเป็นเหยื่อ เออ เพราะนั่นน่ะ คลิปผมก็คือกัน คลิปผมเนี่ยจะเน้น เอ่อ เน้นให้พี่น้องเนี่ยได้ ได้รับรู้ความจริง เออ คือจั่งคลิปของผมเฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรน่ะ ผมก็จะเอาความจริง เออ จากการเฮ็ดเกษตรเนี่ยมาตีแผ่ เออ เอามาเล่า เออ สู่พี่น้องฟัง เอ่อ เพื่อให้พี่น้องเนี่ยได้ ได้คิด เอ่อ แยกแยะวิเคราะห์ เอ่อ ความเป็นไปได้ เออ ว่า เออ เขาทำแบบนี้แล้วมัน มัน เขาบอกว่ามันจะรวยเนี่ยมันจริงไหม เออ เขาทำแบบนี้เนี่ยมัน มันสิลำบากอะมันจริงไหม เออ ผมเอามาตีแผ่ให้พี่น้องได้ฟังได้ชมกัน เออ เพราะนั่นน่ะพี่น้องเวลาเสพสื่อข่าว เอ่อ หรือว่าดูสื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือพยายามคิดตามพี่น้อง คิดตาม คิดไตร่ตรอง เออ อย่าไป อย่าไปเชื่อเขาเสียทั้งหมดพี่น้อง เออ เพราะว่าสื่อต่างๆเนี่ย เออ มันก็มีทั้ง เออ ใส่ไข่ เออ ใส่สี เออ แล้วก็มีทั้งจริงบ้าง ไม่จริงบ้าง เออ ผสมกันไปพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นน่ะ เฮาเป็น เราเป็นคนเสพสื่อนะ พยายามพิจารณาหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะพี่น้อง พิจารณาให้มันถี่ถ้วน ให้มันรอบคอบ เออ มันไม่มีอะไรไปฝืนธรรมชาติได้หรอกพี่น้อง เออ ธรรมชาติมันจะปรับสภาพของมันเอง เออ คือจั่งไอ้ฝนตกน้ำท่วม เออ อะหลังอิหยังพวกนี้ก็ภัยธรรมชาติก็ อันนั้นแหละเขาเรียกว่าธรรมชาติมันปรับสภาพปรับระบบของมันเอง เออ เพราะนั้นน่ะ เฮาบ่ต้องไปตื่นตระหนกตกใจพี่น้อง เออ ใช้ชีวิตให้มันปกติ เออ ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทพี่น้อง เออ เน้นกินร้อนช้อนกลางล้างมือ เออ อยู่แบบเขาเรียกว่าอะไร ถูกสุขอนามัย เออ อย่าไปอยู่ในที่อโคจร เออ อย่าไปอยู่ในที่ ไอ้ที่ผู้คนมันพลุกพล่าน ที่มันเสี่ยงที่จะติดเชื้อ ก็เฮาก็อย่าไปอยู่ก็แค่นั้นเองพี่น้อง เออ อย่าไปอะไรมากมายเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง เพราะว่าช่วงนี้ก็กระแส เอ่อ ไวรัสตัวใหม่กำลังมาแฮงพี่น้อง เพราะนั้นก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย สวัสดีครับ